โอเคก็ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ก็ฝากทุกคนกด Subscribe กันด้วย แล้วก็ฝากกดกระดิ่งเป็นทั้งหมดด้วยนะครับผม เพื่อติดตามเวลาผมลงคลิปจะได้แจ้งเตือนทุกคนแบบรวดเร็วนะทุกคน โอเคและยังไม่พอเราก็ยังมีระบบสมัครสมาชิกให้ทุกคนได้สมัครกันแล้วนะครับผม นี่เลยเริ่มต้นที่ 35 บาทนะทุกคนนะต่อเดือน แล้วก็ถ้าทุกคนแบบอยากสมัครแบบขั้นสูงสุดเลยก็น่าจะเป็นพรีเมียมนะทุกคนนะ เป็น 50 บาทต่อเดือนนะทุกคน ยังไม่พอทุกคนช่องทางติดตามมาแรกของผมเลยก็คือแฟนเพจ Facebook นะทุกคนนะ ช่องทางนี้ให้ทุกคนได้ติดตาม แล้วก็แจ้งข่าวสารจากผมเผื่อ YouTube ผมมีปัญหา หรือผมไม่ได้ไปโพสต์อะไรนั้น ก็สามารถมารับข่าวสารจากผมได้ที่นี่เลยนะทุกคน ยังไม่พอทุกคนเรายังมีนี่เลยนะครับผมก็คือ IG ผมเองนะทุกคนสำหรับคนที่แบบอยากจะติดตาม IG ผมนะ จะเป็น IG บล็อกส่วนตัวนะทุกคนสำหรับคนที่อยากติดตามไว้แต่แนะนำไม่ให้ทักนะเพราะผมไม่ตอบ และยังไม่พอนะทุกคนเรายังมี TikTok ให้ทุกคนได้ติดตามกันด้วย แต่ผมไม่ค่อยลงอะไรหรอก แต่ก็อยากให้ติดตามไว้เผื่อมีวันหนึ่งผมลง ยังไม่พอทุกคนเรายังมี Discord YouTube Gamer นะทุกคนนะสำหรับคนที่อยากจะเข้ามาก็กดได้ที่ใต้ร่างคลิปนี้ของผมเลย โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปนี้กันเลยทุกคน Let's go man.
Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
โอเคก็สวัสดีคนกันด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับผม jameschtv อีกเช่นเคย และในวันนี้ผมก็อยู่ใน Minecraft review กันนั่นเองนะทุกคนนะ วันนี้ผมมากับ Add-on เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง หรือว่าบ้านแมวบ้านหมาอะไรเงี้ย เพราะว่า Add-on นี้สำหรับคนที่ชอบแบบหมาแมวเงี้ยใน Minecraft หรือว่าทุกคนไม่สามารถเลี้ยงหมาแมวที่อยู่ในบ้านได้ ก็เลยแบบเอา Add-on นี้ไปแก้ขัดกันก่อนแล้วกันไปเพิ่มสีสันในเกม Minecraft นะทุกคนนะ โอเค เกริ่นมาแค่นี้ก็พอแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมภายในคลิปกันก่อนดีกว่าว่า มันมีอะไรบ้างให้ทุกคนได้ดูนะทุกคนนะ โอเค let's go man โอเคทุกคนนะ Add-on นี้ขออธิบายเลยนิดนึง ก็คือเป็น Add-on ที่เกี่ยวกับบ้านหมาบ้านแมวทุกคนเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงหรืออาจจะมีแบบพวกนกแก้วมาเกี่ยวก็ได้อันนี้ผมไม่แน่ใจเพราะว่ารู้สึกว่าของที่แบบไว้เกี่ยวกับบ้านแมวคือมันเยอะมากเลย ขออนุญาตทุกคน อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอเค อ้าวไม่ใช่ โอเค เรียบร้อยนะทุกคนผมก็ทำการเซตเช้าเรียบร้อย โอเค ให้ทุกคนมาอยู่ที่แถบๆนี้นะ ไม่ใช่อันนี้ดิ นี่ไง เห็นไหม มันจะมีพวกเกี่ยวกับแมวเยอะเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตเอามาดูก่อน บ้านสัตว์เลี้ยงนะทุกคน สุ่มมาสิ สุ่มมา สุ่มมา บางอันอาจจะไม่ได้เอามาตั้งโชว์ให้ทุกคนได้ดูนะ โอเค อันนี้ก็น่าจะแบบเกี่ยวกับที่นั่งแมวนะ แต่ว่าผมมานั่งแทนได้ไหมอะ อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นไอ้ไงบ้านแมวนะ น้องเหมียว เนี่ยเห็นไหม อันนี้อะไรที่กินข้าวอ่ะ นึกว่าที่ฟักไข่ของไก่ซะอีก โอเค ผมต้องเอาอันนี้มาละ หมากับแมวเนาะ ขอดูก่อนสิ อันนี้ผึ้ง อันนี้วัว อันนี้หมู อันนี้อะไรไม่ใช่ อันนี้ไง บู๊บนี่ไง บู๊บ เจอละ ผมเก็บอันนี้ก่อน ผมขออนุญาตเก็บ นี่คือหมาใช่ไหม บู๊บ แล้วก็ อันนี้น่าจะแมว โอเค แมวป่าอะไรเงี้ย แล้วก็เอากระดูกนะทุกคน กระดูกกับปลา นั่นแหละ ปลาอะไรก็ได้มาสักอันหนึ่งเนาะ โอเค เสกแมวครับผม แล้วก็ เอา ปลานี่กินไม่ได้เหรอ นึกว่ากินได้ปะโถ หาแป๊บนึง ต้องมีปลากินได้สิ ตัวนี้ดิ กินได้ไหม เนี่ย ปึ๊บปึ๊บ นี่ไง รักเราแล้ว เรียบร้อยยัง เดี๋ยวเราเอาหมาก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ไง มีบอกคอแล้ว แต่ว่าแมวยังอันนั้นอยู่เลยอะ บั๊กเหรอ ยำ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  ไม่ใช่ละ อุ้ย นี่ อุ้ย สำหรับคนที่รักแมวคนจะแบบ พี่ ไม่เจ้าหมายา ยา เจ้าหมายา อย่าทำร้ายนอน เจ้าหมายา เอาไม่ เรียบร้อย ไม่เป็นไร ถือว่า มันไม่เคยเกิดขึ้นแล้วกัน นี่ไง ตอนนี้แมวกลายเป็น ปกติมันต้องอันนี้ไม่ใช่เหรอทุกคน หรือว่าแมวนี้มัน ช่างมันเถอะทุกคน ผมลืมระบบละ เอาว่าหมามันสามารถแบบมาอยู่ตรงนี้ได้ไง เข้าใจปะ ผมไม่แน่ใจว่ามันสั่งมาตรงนี้ได้ไหม แต่ว่าผมว่าไม่ได้ น่าจะเป็นแบบที่ตกแต่งมากกว่า เดี๋ยวเรามาดู อันอื่นด้วยดีกว่านะทุกคน ผมขออนุญาตเลือกก่อนละกัน เอาอันที่แบบดูดีที่สุด นี่ไง บ้านนะทุกคนนะ บ้าน แล้วก็มีเหล็ก มีเสาอะไรวะเนี่ย แล้วก็มีอันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้ อันนี้คือสุ่มล้วนๆเลย ดูซิมีอะไรบ้าง เนี่ย อันนี้คืออะไร มันจะเป็นที่ให้น้องแมวกระโดดเล่นนะ แล้วก็อันนี้คืออะไร ฐานอะไรเนี่ย ไม่แน่ใจข้าวหมา อ๋อ นี่ไงแบบให้น้องหมากระโดดเล่น เอ้า ไอซูด็อกมานี่ กระดูก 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 ปึ๊บ เนี่ย มานี่ เฮ้ย เฮ้ย bro มานี่มา มาเร็ว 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 เห็นไหมเนี่ย กระดูกเนี่ย โอ้โห เรียกไม่มา ช่างเหรอทุกคน เอาว่าต่อ ต่อ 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 ก็จะมีเหมือนเป็นแบบบ้านให้แบบอยู่เนาะ แล้วก็อันนี้คือแท่นไม้อะไรก็ไม่รู้ ในความคิดผมนะ มันน่าจะสามารถแบบ ยังไงดีอะ คือสามารถ ให้น้องหมาน้องแมวมานอนได้นะ อาจจะเป็นไปได้ถ้ามันมุดเข้าไป หรือไม่ก็แค่ตกแต่ง สำหรับคนรักหมาอะไรเงี้ย ผมเริ่มพูดมั่วแล้ว คือสคริปต์ไม่มีเริ่มมั่วแล้ว ก็จะประมาณนี้เลย ให้ทุกคนไปดูเองแล้วกันเนาะ ว่ามีอะไรบ้างของตกแต่งก็จะเพิ่มมาประมาณนี้เลยเนาะ คือถ้าถามว่าเยอะไหมเยอะนะทุกคน มันเยอะจริงเยอะมาก ก็จะประมาณนี้เลย อ๋อลืมบอกไป ว่าเราสามารถ เหมือนเราสามารถคราฟได้ไม่เชิงว่าคราฟดิ มันเหมือนเป็นกล่องวัสดุอะแล้วนี่ขอดูก่อน มันเป็นอะไรอะมันจะเป็นที่แมวกระโดดใช่ไหมเนี่ย ดูดิเห็นไหม สำหรับคนรักแมวรักหมานะ ทุบทิ้งทุบทิ้งทุบทิ้ง เกะกะ โอเค ผมนี่เป็นไรแล้วทุกวันนี้เริ่มทำคลิปเริ่มรั่วละ ไม่ใช่ ขอนี้อึ๊บเรียบร้อย ปิด โอเค มาดูที่คืออะไร มันเป็นยังไงวะทุกคน มันเหมือนเป็นการคราฟไหม ไม่แน่ใจว่าเราต้องมีชีวิตรอดไหมอ่ะ คือมันเหมือนอันนี้เป็นกล่องพัสดุที่สามารถเปิดได้เลย เอาว่ารายละเอียดอยู่ใต้ล่างคลิปนี้ที่ Credit แล้วกันนะทุกคน ให้ทุกคนลองไปอ่านดูแล้วกัน ผมอาจจะอ่านมาไม่ละเอียดเนาะ อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วย โอเคทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยละกันนะ Add-on นี้ก็จะเกี่ยวกับคนที่รักน้องหมาน้องแมวเนาะ และอยากให้น้องหมาน้องแมวได้มีบ้านอยู่ ก็สามารถเอา Add-on ตัวนี้ไปใส่ในโลกของท่านผู้ชมได้เลย นั่นแหละนะ ไว้เอาชีวิตรอดก็ได้ ไว้ตกแต่งบ้านไว้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็จะประมาณนั้นเลย ก็ดูสิ ก็ประมาณแหละ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันทุกคน บ๊ายบาย ใครอยากให้ผมรีวิว add-on อะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลย ไปละ